เดินวันละ 30 นาที ทุกวัน เดี๋ยวจะพาไปเดิน ไปตรงโน้น ที่ชอบ มาลำจี้กง บ่อยๆ ข้างบนก็เป็น หมอฟัน นี่ก็เป็น ซาลาบาสเกต สนามกีฬา สนามกีฬา ที่นี่มีสนามกีฬา มีสนามกีฬาบาสเกต นี่ก็เป็นขยะ ขยะก็มีหลายอย่าง แยกประเภท สีเขียวนี่ ฝาสีเขียว ขยะเปียก ไอ้นี่ฝาสีเหลือง เป็นขยะรีไซเคิล พวกกระดงกระดาษอะไรเนี่ย ขวดพลาสติก ที่รีไซเคิล เขาก็มีให้ แล้วก็นี่ก็เป็น สำหรับ เป็นขวด เป็นแก้ว ที่จะนำไปรีไซเคิลได้ ถังใหญ่เบ้อเริ่ม คือนึกว่าลูกโลก เป็น <laughs> ถังขยะใส่ขวดแก้ว ใส่แก้ว มาดูกับต้นนี้ ต้นสนต้นนี้เก่าแก่มาก นางไม่สูงไปกว่านี้แล้วนะ นานแล้วนะเห็นอยู่เนี่ย นี่ค่ะ ตรงนี้ฉันมาบ่อย ชอบมา นั่งสมาธิเอ่ยลำจี้กงแถวนี้ ถ้าเห็นตรงนู้น ที่ตรงนู้นก็จะเป็นที่ เก็บน้ำ กักเก็บน้ำ เขากักเก็บน้ำของกู้ภัยนะคะของหน่วยดับเพลิง เนี่ย ก็จะมีบ้านสวยๆ บ้านสองสามหลังนี่เพิ่งสร้างใหม่ สวยมาก บ้านหลังนู้นสวยๆหลังที่สามนั่นแหละ จะไม่ใช่เป็นคน ไม่เป็นคนฝรั่งเศส คนเบลเยียมหรือไงนะคะ ตอนนี้เขาก็ถมที่ลงไปอีก เขาจะเริ่มถมที่ลงไปอีกละ ไม่รู้จะสร้างอะไรเขาขายนะคะ ตรงนี้ ให้ไปสร้างบ้าน และข้างล่างนู้นก็จะเป็นสนามเทนนิส เดี๋ยวเราลงไปดูเอง ลงไปดูกัน นี่คือต้นโอลีฟ ที่มันไม่มีลูก ไม่มีลูกแล้ว โอ้ตรงนี้ต้องระวัง มันชัน ทางชัน <coughs> ทางลงไปชันมาก เนี่ย ฝนตกพื้นเฉอะแฉะหมดเลย ต้องใส่รองเท้าแบบ เดินป่าเดินอะไรเงี้ย เห็นไหมต้องใส่รองเท้าแบบหนาๆเดินป่า มันก็มีร่องน้ำ ตอนนี้มีน้ำอยู่เลย เพราะว่าฝนเพิ่งตกไป พายุเพิ่งเข้าไป พายุเข้าฝรั่งเศสสองลูก เป็นอาทิตย์ นี่เขาบอกว่าจะมาอีกนะคะพายุ ดูน้ำมันใสใส น้ำใสมากเลยข้างล่าง อู้ดูสิคะ ลูกเนี้ย หล่นเต็มเลย เขาเรียกว่าลูกกลาง ลูกเนี้ยหมูป่าชอบกิน กระรอกก็ชอบ เนี่ยหล่นเต็มเลย เดี๋ยวกระรอกอะไรเอ่ยนกเอ่ย แต่ว่า <laughs> หมูป่า ตอนนี้มาอยู่ หมูป่าก็เยอะนะแถวนี้ค่ะ วิ่งกันตะลุตุปัด ทั้งหมูป่ากวางเอ่ย กระต่ายป่า เยอะแถวเนี้ย ตอนนี้ยิ่งมีไก่ป่า เมื่อวานก็เจอไก่ป่า ไก่ป่าเยอะเลย ร้องเสียง ตอนเย็นนี่ร้องสนั่น ไก่ป่า <coughs> นี่เราก็ลงมาเนี่ย ตรงนี้เป็นสนามเทนนิส ตอนเย็นๆเนี่ยค่ะ จะมีคนมาเล่นกัน เนี่ยบ้านหลังนี้สวย สวยมากเลยค่ะเนี่ย เป็นแบบชั้นครึ่ง เขาสร้างแบบชั้นครึ่งสวย แล้วเราจะเดินไปถึงบ่อน้ำข้างล่าง เป็นบ่อน้ำอีกที่หนึ่งของหมู่บ้าน แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้ทำสร้างอะไรเพิ่ม เขาปล่อยมันเป็นธรรมชาติ ไม่เหมือนกับอีกที่หนึ่ง เขาก่อสร้างอะไรให้มันดูดีขึ้น แต่ตรงนี้เขาจะมา ทางหมู่บ้านเขาจะมาเอาน้ำตรงนี้ คือไปรดต้นไม้ในหมู่บ้าน ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ดูกันก่อน เดินกันก่อน เดินเป็นเพื่อนกันก่อน ก็ว่าจะมาหาต้นผักชี ไม่มีละ เป็นผักชีนั่นนะคะ ผักชีลาว ผักชีอะไรนะเขาเรียก ที่ว่าใส่แกงอ่อม <coughs> อันนี้ก็คล้ายๆเป็นเหมือนแตง แต่ว่าไม่ใช่ นี่เขามาเพิ่งมาตัดหญ้าได้ไม่นาน เมื่อก่อนมันหญ้าขึ้นสูงมากเลยแถวนี้ ใช่ไหม ข้าวกำลังจะออก ข้าวสาลี เนี่ยไร่ข้าวสาลี เขาหว่าน เขาเพิ่งหว่านไปออกแล้วเนี่ย ฝนตก ได้น้ำ เขียวเลย ข้าวสาลี นี่กลิ่นอะไร ไม่ค่อยดี อันนี้ก็เป็นผลไม้นะคะ เป็นลูกดำๆ สีดำๆ หวานๆ ตอนนี้มันหมดไปละ อูนกอะไรมากินไปหมดแล้วมั้ง ไม่เหลือ ถนนก็ขรุขระนิดหน่อย นี่ก็เหมือนกัน ดูวิวไปก่อนค่ะ วิวสวยๆ บ้านนอกก็ อยู่บ้านนอกก็เงี้ย บรรยากาศดี ที่หมู่บ้านที่อยู่นี่ อากาศดีค่ะ ท้องฟ้าโปร่ง ถ้าวันไหนฝนไม่ตก ท้องฟ้าโปร่ง เห็นหมด ใกล้จะถึงละบ่อน้ำอยู่ข้างหน้า ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ รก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  วันนี้พามาเดิน เดินเที่ยว ไปอีกค่ะ อู้ดูถนน อู้ดูนกสิ นกตัวใหญ่มากเลย ตัวเบ้อเริ่ม <coughs> เช้าๆอากาศเย็นค่ะ เย็น วันนี้ก็ประมาณ 7-8 องศา ดูน้ำสิคะ น้ำใสมากเลย ดูดิ น้ำไหลลิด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  น้ำนี่ใสเลย นี่นะ น้ำใสเย็นเห็นตัวปลา แต่ไม่มีปลา นกกา แถวนี้นกกาเยอะ นกกา นกกา นกกาเหว่า กา นกกาเหว่า ได้ยินไหมคะ เสียงน้ำตก นี่ค่ะต้น ซอกตี้ ซอกตี้ อันเนี้ยเนี่ยต้นใบนะ เข้ามาทำซุปกันนะเนี่ย เป็นยาสมุนไพร เอาไปตากแห้งแล้วชงเป็นชาได้ บำรุงเลือด แต่ว่า อย่าไปจับนะคะ มันคัน คันเหมือนหมามุ้ยเลย เนี่ย โดนปุ๊บคันทั้งแสบทั้งคัน ก็คงเป็นประมาณหมามุ้ย หมามุ้ยบ้านเราอะเต็มเลย บางคนเขามาเก็บกันเนี่ย แต่ว่าไม่รู้จะเก็บยังไงต้องใส่ถุงมือนะ ฉันเคยโดนตำ จำเลย ไม่เข้าใกล้เลย น่ะมาถึงละ บ่อน้ำ <coughs> อู้ตรงนี้เดี๋ยวแฉะหมดเลย เปียกหมดเลย แสดงว่ารถผ่านมา รถแทรกเตอร์ อ๋อ ดูสิ ต้นนี้คุมหมดเลย ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะเนี่ย แต่ว่าต้นเนี่ยต้นมะเดื่อต้นฟิกเนี่ยคุมมันหมดเลย แต่ที่จริงนะ ถ้าเขามาสร้างตรงนี้นะ ให้สวยๆเหมือนตรงนู้นที่เคยลงรูปไป ลงวิดีโอไป แต่ว่า ไม่มีใครมาดูแล ตอนนี้เขาปล่อยไว้เลย ไม่มีใครมาดูแลเสียดาย เมื่อก่อนเขาทำสวยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เขาไม่มีใครมาดูแลแล้ว โอ้ โอ้ โดนน้ำเกี่ยว อุ้ย อุ้ย เห็นไหม มันก็ยังมีฐานเดิมมันอยู่เลย เนี่ย มีกำแพงมัน แต่มันพังหมดแล้วเนี่ย กำแพงเก่ามัน กำแพง น้ำก็จะไหลลงไปถึงนู่น ก็จะมีแม่น้ำเล็กๆ มีแบบคลองเล็กๆข้างล่าง ค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังพาชมพาเที่ยวอีก